สิบบาทครับ เปิดขายข้าวแกงราคาถูกสวนกระแสเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันโดยขายกับข้าวราคาเพียงถ้วยละสิบบาท ข้าวจานละสิบบาทครับ เติมข้าวได้ไม่อั้นเลยเนี่ยฮะ แล้วแบบนี้ดีเลยครับ ป้องกันเรื่องของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยทานอาหารแบบปลอดภัย แม่ค้าเองก็ใส่หน้ากากอนามัย คือคนภายนอกเนี่ยคือสามารถถอดหน้ากากได้แบบเขาเรียกอะไรอะเออสมัครใจใช่ไหมแต่ว่าสำหรับผู้ประกอบการเองหรือว่าพนักงานเสิร์ฟเนี่ยนะครับคือพบปะผู้คนเยอะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยสวมหน้ากากอนามัยไว้ โอ้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกนะฮะ มีน้ำพริกกะปิพร้อมผักสดให้ลูกค้ารับประทานโดยไม่คิดเงินเพิ่มด้วย โอ้ เนี่ยฮะ ทางคุณเทียนหอม เทียนทอง หอมยอมนะฮะ อายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของร้าน บอกว่าเปิดขายมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว แต่ละวันจะทำอาหารประมาณ สิบ อย่างสับเปลี่ยนกันไปอย่างเช่น ลาบอีสาน ผัดพริกขิง ผัดแหนมใส่ไข่ ต้มจืดมะระ แกงเทโพ คั่วกลิ้ง ไข่พะโล้ ทุกวันเนี่ยนะฮะก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนจำนวนมาก เพราะว่าขายราคาถูกแล้วก็สามารถกินได้จนอิ่มช่วยประหยัดค่าครองชีพได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่ถ้าจะสั่งกับข้าวใส่ถุงกลับบ้าน อันนี้คิดเพิ่มเป็น ยี่สิบ บาทครับ ส่วนสาเหตุที่มาเปิดร้านขายข้าวแกงในราคาถูกแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะช่วยชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ยืนยันครับ แม้ว่าจะขายราคานี้แต่ทางร้านยังพอมีกำไรพออยู่ได้ครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันนะครับ
ก็ขายข้าวแกงสิบบาทค่ะก็ทุกอย่างสิบบาทหมดเลยน้ำก็สิบบาท ข้าวก็สิบบาท แต่ข้าวเราคิดแค่จานเดียวจานต่อไปก็ตักได้เรื่อยๆค่ะ ผักก็ฟรีน้ำพริกก็ฟรีฟรีค่ะ วันหนึ่งเราทำสิบกว่าเมนูค่ะ ก็ใส่ชามให้ลูกค้าตักนั่งกินที่ร้านเนี้ยค่ะ หรือว่าลูกค้าจะซื้อกลับก็ได้ ถ้าซื้อกลับก็ตักถุงละยี่สิบบาทเนี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็ที่ขายถูกนี้ก็คือแบบว่ามันวิกฤตแบบนี้เราก็อยากช่วยให้คนแบบพวกแรงงานเงี้ยค่ะ ที่แบบรายได้น้อยแบบว่ามากินกันเยอะๆ คือเราก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะครับทางคุณธัญลักษณ์คำลินเป็นลูกค้าเนี่ยบอกว่าก่อนหน้าสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันแต่ละมื้อเนี่ยตกเกือบประมาณร้อยบาทครับ ส่วนร้านอาหารตามสั่งทั่วไปตอนนี้เนี่ยก็ปรับราคาขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจโชคดีที่ไปค้นพบร้านนี้ในโลกโซเชียลครับโด่งดังเลย รู้สึกดีใจที่ได้กินอาหารราคาถูกมีรสชาติอร่อยช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าขอชื่น